พี่เห็นเรามาไหม
อ๋อเห็นค่ะอยู่หลังบ้านเหรอคะ
โอ้โหมาอยู่นี่นี่เอง
ใช่มาเพิ่งซักผ้าเสร็จ
โอ้ โหทุกคนแล้วดูเขาตากดิแล้วหอมตั้งแต่เดินออกมาเลยนะเนี่ยนี่ฝั่งนี้โอ้โห เอาไปไหนมา
มาจะซักผ้าอย่างนี้เลยไม่เสร็จอีกสีนึงยังไม่เสร็จเลย
ฝนจะตกมันซักได้หรอ
ฝนตกก็ซักได้ทำไมอ่ะ
มาแล้วมันไม่เหม็นอับหรอ
เชื่อมาป้าพอมาใช้อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มของดาวนี่ต้านพวกกลิ่นอับช่วงหน้าฝนได้สนิทเลยค่ะชุดนักเรียนบีบีอ่ะมาก็ใช้อันนี้แหละเวลาบีบีกลับมาจากโรงเรียนนะชุดยังหอมอยู่เลยป้าเชื่อป่ะกลิ่นหอมพุ่งในรถเลยแบบว่าไหนๆก็ออกมาข้างนอกละไปช่วยมาซักผ้าเลยค่ะจะได้รู้ว่าใช่จะได้รู้ว่าแบบอันเนี้ยสยบกลิ่นอับได้แค่ไหน
ให้ปลาซักให้นะ เทเลยนะ หอมมากอ่ะหอมเหมือนกลิ่นสบู่อ่อนๆนะผสมกับกลิ่นดอกไม้อ่ะ
ใช่
เสร็จเรียบร้อย ผ้าหอมเกิน
มาบอกแล้วว่าใช้ดาวนี่หน้าฝนยังไงผ้าก็ไม่อับ
สุดยอดเลยอ่ะไปฝนจะตกแล้วเข้าบ้านไป